ซื้อก๋วยเตี๋ยวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แฟนซื้อไว้ให้ <laughs> เอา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 ก๋วยเตี๋ยวมากิน แช่เย็นแล้วไปแข็งปักเลยเลย ลืมเอาชามมาประเด็นอะงานเข้าเลย เออลืมไปว่าไม่ไม่ใช่ข้าวเนาะ ก็มีถุงพลาสติกเนี่ยแหละแล้วก็อันเนี้ย ใส่ไปเลย อืม แล้วก็น้ำใส่ลงไปเลยเนาะ กินอย่างนี้แหละกินง่ายๆหาแล้วจะหกไหมเนี่ย อ๋อไม่รั่วด้วย โอ้ยโอ้ เวรกรรม กินใส่ถุงอย่างนี้เลยแล้วกัน โอ้ยตายโควิดกับโควิดโคควยโอ้ เออ ดู ดูสภาพเออ กินอย่างนี้ดีนะไม่รั่ว ไม่รั่วดีแล้วแต่คนอย่ารั่วแล้วกันอืม นี่แหละแข็งปักเลยหาขึ้นเข้า วันนี้เป็นเฉากอเฉากอเสือดำไงเราไปเปลี่ยนเขา อือหือ ใครกินเคยเคยกินก๋วยเตี๋ยวแช่เย็นมั่ง โคตรได้ feel เลยแข็งปักเนี่ย หมูก็ชิ้นเกาะกันเลยเห็นไหม อือหือเอา เปลืองด้วย มีอะไรก็ใส่เข้าไป วิบอทอ ทีนี้มีคนอะ อายเขาโอ้แต่ไม่อายสภาพนี้ไม่อายอะด้าน กินได้หมดอะ เนี่ยเวลาเวลาเรากินได้หมดใช่ไหมเราก็หิ้วไป <laughs> เออหิ้ววีก็ได้เนี่ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนกับเสาคอใส่ดำก็ไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวกินหมดเรามากินใหม่ อ่าเคนใหม่เคนคุยอะไรเงี้ยไป แดกๆเนี่ย โอ้ยช้อนจมอีก โอเคครับคลิปนี้ทำอะไรสกปรกนะขอโทษนะครับผมสวัสดีครับ อย่าไปดูอะไรมากดูเอาฮาแก้เครียดบ้างไม่ได้กลับโควิดก็มา ผมทำคลิปอะไรเล่นๆเงี้ยอย่าไปถือสาเนาะ ดูเอาฮาพอดูแค่ความบันเทิงเนาะ ใครไม่พอใจกดผ่านไปผมก็เป็นคนนี้แหละตลกง่ายๆ โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีของแบบเลย